สวัสดีครับวันนี้พบกับสวนคุณกวาง Channel อีกแล้วนะครับวันนี้นะครับก็เข้าสู่บรรยากาศหน้าหนาวแทบจะเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับแต่หลายๆจังหวัดก็ยังมีน้ำท่วมขังอยู่เป็นห่วงนะครับดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับจากใจสวนคุณกวาง Channel นะครับสำหรับวันนี้นะครับ อี พี นี้ก็จะพาทุกท่านมาชมบอนสีโอ้ที่ผมถืออยู่เลยนะครับมีชื่อว่าจังหวัดระยองนะครับ
ว้าวว้าวว้าวค่ะ
ครับจังหวัดระยองนะครับเป็นต้นไม้ที่เอ่อเป็นบอนบอนบอนเขาเรียกบอนป้ายไหมนะครับน่าจะเป็นบอนบอนบอนป้ายที่สวยมากนะครับนี่โอ้โห สวยไหม
สวยสวยค่ะ
นะครับก็เรามีต้นตั้งแม่ไว้นะครับเดี๋ยวเราจะทำจำนวนจิ๊บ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 อ่าหั่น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 แล้วเตรียมเอ่อเอาไว้ให้สมาชิกทุกๆท่าน เอฟ ซี ทุกท่านในราคาที่แบ่งปันนะครับที่เบากระเป๋าเลยทีเดียวแต่ว่าเดี๋ยวต้องรอเวลาอีกสักพักหนึ่งนะครับตอนนี้ก็เป็น จังหวัดระยองที่ให้ชมกันนี่ต้นตั้งแม่นะครับนี่เห็นไหมสวยมากนะครับเดี๋ยวค้ำเขาไว้ก่อนเพราะว่าเขาสูงนะครับสูงมากๆเลยนะครับแล้วก็มีหลากหลายต้นเลยนะครับในตู้นี้นะครับโอ้โหนี่พูดถึงบอนที่เป็นบอน
สวยมาก
บอนที่เราตามหาเมื่อเมื่อปีที่แล้ว ก็ต้องมีต้นเนี้ยในหนึ่งในนั้นนะครับสำหรับต้นนี้ก็เป็น
ชื่ออะไรคะพี่ต้น
บอนป้ายอีกต้นหนึ่งที่สวยจริงๆชื่อว่าขุนไกร
ขุนไกรนะคะ
นะครับ ขุนไกรแต่ว่าขุนไกรต้นนี้มีมีหน่อนะครับนี่เห็นไหมนี่นี่ถ้าใครอยากได้ก็ทักเข้ามาได้นะครับขุนไกรมีหน่อเดียวเท่านั้นเองนะครับวันนี้ก็จะพาชมนะครับถ้าเจอเอ่อบางต้นที่มีหน่อเราก็จะแยกให้เลยนะครับช่วงนี้ไม่ค่อยอยากผ่าไม้ สักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเอ่ออยากเห็นหน่อที่เขาจัดจ้านเหมือนแม่นะครับแล้วก็ค่อยเอามาแบ่งให้สมาชิกส่วนขุนไกรต้นนี้ถ้าใครอยากได้ผมก็จะให้ให้ในราคาสามร้อยรวมส่ง
สามร้อยรวมส่งนะคะ
อ่านะครับเพราะว่ามันเป็นไม้แยกหน่อนะนะครับแต่ว่าให้ราคาพิเศษสำหรับ เอฟ ซี สวนคุณกวาง Channel เท่านั้นนะครับเพราะว่าแต่ก่อนขุนไกรแค่ไซส์เล็กๆอ่ะ สองพันห้าร้อย เลยนะ <laughs> ที่เราตามเก็บกันแต่ตอนนี้ก็อย่างที่บอกครับว่าราคาลงแล้วจับต้องได้แล้วอย่าคิดว่าบอนสีราคาลงแล้วจะจะเงียบนะครับยิ่งราคาลงยิ่งต้องรีบเก็บนะครับเพราะว่าเพราะว่าเราเราบอนสีสวยๆเนี่ยค่อนข้างหายากนะครับก็บอนเก่าด้วยนะขุนไกรก็สวยเนาะนะครับนี่
สวยค่ะ
สนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับก็เป็นขุนไกรนะครับนี่นะครับนี่ เออต้นนี้ต้นนี้เป็นโอ้ เวทมรกต
เวทมรกตนะคะ
นี่เวทมรกตเวทมรกตนะครับเวทมรกตก็มีลูกๆอยู่นะครับแต่ว่าก็ยังไม่แน่ใจว่ามีจำนวนแบ่งเท่าไหร่นะครับถ้าสนใจก็ลองทักเข้ามาสอบถามที่เพจสวนคุณกวางดูนะครับหรือจังหวัดใกล้เคียงนะครับก็เข้ามาแวะชมสวนวันหยุดยาวนะครับ ศูนย์แปด แปด เก้า เจ็ด เก้า แปด เจ็ด สี่ ห้า นะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับสวนอยู่มาง่ายครับ แก่งดอนกลางหลายๆคนรู้จักอยู่แล้วนะครับ นี่ก็เวทมรกตนะครับ
เวทมรกตนะคะ
สวยสวยสวยตอนนี้นี่ส่วน บอนนี้เลยกำลังสวยเนาะนี่เห็นไหม
สวยค่ะพี่ต้น
ช่วงนี้แดดกำลังดีนะครับ ก็ทำให้เขากัดสีสวยมากเลยอสงไขยนะครับ
อสงไขยนะคะ
เอ่ออย่างที่บอกว่าแดดกำลังสวยงามนะครับ ตอนนี้เขาก็จะกัดสีได้จัดจ้านแล้วก็ดูแบบเปล่งปลั่งยิ่งขึ้นนะครับ ก็อย่างที่บอกทุกคนครับว่าช่วงนี้อากาศแปรปรวนอยู่ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับสำหรับ อี พี นี้เราก็จะมาแนะนำให้ทุกท่านได้รู้จักไม้นะครับบางชนิดนะครับ เดี๋ยว อี พี หน้าจะเป็นต้นอะไรนั้นฝากกดไลค์ Subscribe สั่นกระดิ่งที่สวนคุณกวาง Channel ด้วยจะได้มีต้นไม้สวยๆให้ทุกคนได้ชมกันนะครับสำหรับใครที่อยากได้ต้นไม้ราคาหน้าสวนก็ทักเข้ามาสอบถามเราได้นะครับ ชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ขอนแก่นสารคามร้อยเอ็ดเข้ามาชมสวนได้เช่นกันนะครับสำหรับ อี พี นี้ลาไปด้วยอสงไขยบอนสวยๆนะครับ ก็อยากให้ทุกคนรักษาสุขภาพกันด้วยจากใจสวนคุณกวาง Channel ห่วงใยทุกคนนะครับ สวัสดีครับ